มีความคิดเดียวกันแล้วก็ตี
เออดู seed นี้สิเราว่ามันดีกว่า seed ที่แล้วนะ ปะ
อืมไปดูซีน
ฮะ แล้วคนละ seed
เนี่ยซีนนี้สวยมากเลย
ไหนไหนไหน
เนี่ยซีนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะนี่จะมืดแล้วเหรอ
อะไร ใช่
อะไรเนี่ยแรงพึ่งแล้ว ยังไม่เจอตัวอะไรผิดปกตินะก็น่าจะอยู่ได้
ก็ตอนนี้อะนะ
ใช่ก็ตอนนี้แค่ตอนนี้แหละเดี๋ยวอีกไม่นานก็เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ
หวังว่าจะไม่เจอตัวอะไรเร็วๆนี้
เฮ้ยมีถ้ำให้เราอยู่ด้วยดูนี่ดิถ้ำนี้สวย
ไหน
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยเดี๋ยวย้ายของไปตรงนั้นดีกว่า เออว่ะมันเหมือนถ้ำของจริงเลยนะ แบบว่ามันจะเล็กๆอย่างนี้แหละไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวเราขุดเหมือง ไม่ใช่ขุดเหมืองดิขุดหาแร่ <laughs> ถ้าขุดลงไปแล้ว ฮะ
เราจะขุดหาทอง
ใช่เราจะขุดทอง วิ
เราไม่เล่นมุกนี้ละ
อ้าวอะโถ
เราเล่นมุกนี้มาล้านรอบแล้ว
เอออยากรู้ที่มามากเลยอธิบายได้ไหม
เออไม่
รู้ไหมตั้งแต่ขุดลงมาเนี่ยยังไม่เจอหาอะไรเลย เดี๋ยวนะฝนตกเหรอ
อ๋อใช่ฝนตก
อู้ในที่สุดก็เจอแร่สักทีแร่โง่ๆกับไอ้โจอี้โง่ๆอ้อย
แล้วเออใช่เราไม่มีอาหาร
ก็อย่าวิ่งสิ
ไม่ไม่ได้วิ่งหมายถึงว่า ก็รีเจนเลือดไม่ได้
ก็ตายแล้วก็เกิดใหม่เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยมีตุ๊กแกข้างนอกอะ
เฮ้ยก๊อตเรา
เจออะไรหรือ
เมื่อกี้เราบั๊กแล้วเห็น minecart อยู่ข้างล่างอยู่ตรงนี้ต้องลงไปเรื่อย
คืนแรกนี่โคตรดีเลยมีฟ้าผ่า
ๆเออ โคตรสลหดเลยอุ๊ย พัง แตกหนึ่ง
อะไรแตกเหรอจ๊ะ
pickaxe แม่
เอา
คิดอะไรเนี่ย
จะบอกว่าเรามีถ่านหนึ่งกอง
ไปขุดข้างนอกมาใช่ไหมล่ะไอ้ตรงนั้นอะ
เออใช่ไปขุดก่อนที่ฝนจะตก
ฟ้าก็ร้องจังเลย
เดี๋ยวเราวางเอ่อทอชให้
ไม่ต้องก็ได้นะเรามีอยู่ในมือแล้ว
ใช่แต่เราจะวางให้มีปัญหาไหม นายกล้าจริง <laughs> ตีเราเรามีดาบ
เฮ้ยโอ้โหรีบไปไหนเนี่ย
ไม่ได้รีบเขาเรียกว่า คำ
<laughs> ไม่มีอย่างอื่นให้ทำหรือไง
ไม่มีไงถ้ามีเราก็ออกไปทำนานแล้ว
<laughs> ก็ไม่ออกไปให้โดนฟ้าผ่าเล่นก็ได้
ก็อยากเห็นหรอกแต่ว่าเออโอกาสมันน้อย เผลอๆโดนตุ๊กแกกินก่อนนายแน่ใจเหรอว่านายขุดมาถูกทาง
ถูกดิเมื่อกี้ ผู้ชมก็เห็นใช่ไหมว่าเห็น Minecraft จริงๆ
ใช่แต่เราไม่ใช่ผู้ชมไง
<laughs> มันเสียวหลังยังไงไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวก็ขุดทอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยเฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย เฮ้ย what the fuck
ตะขาบไอ้เดี๋ยวออกไปออกไปเดี๋ยวนี่เอง โอเคไม่มีละ
โอ้ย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  กูขุดหนีดีกว่า เฮ้ยเจอแล้ว ในที่สุดก็เจอเหมือง ไม่ใช่เหมืองมัน เอ่อเขาเรียกว่าเคฟ
โอ้โหฝนตกทั้งวัน กลางคืนอีกแล้วสงสัยได้ขุดเหมืองยาวเลย
อืม
ดูนะเราจะทำการอัปเกรดบ้านภายในห้าวิ
ไหน
เฮ้ยตุ๊กแกมาพอ
อยากโดนมันดีใช่ไหม
ใจเย็นๆก่อนพวก
อย่ามายุ่งคนจะขุดเหมือง ได้เสียงค้างคาว เป็นไปได้ว่าเราอาจจะเจอเหมืองที่เราต้องการ เนี่ยนะทำไมกูยิ่งขุดหากูยิ่งห่างจากเสียงค้างคาววะ เอ๊ะเสียงค้างคาวมันไปไหนเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงค้างคาวแถวนี้นี่ เนี่ยอยู่แถวนี้แน่เลย เฮ้ย เสียงแถวเนี้ย
โอ้
อะไรอะ
เราเจอเหมืองอ่ะ
เหมืองอะเหรอ
ใช่ เออเราจะไปเจอแบบ ชาวบ้านไหมอ่ะเพราะเราเจอมาเราหลาย
ไปดิถ้าเจอก็ไป แต่ไม่ใช่ชาวบ้านที่เป็นตัวสีเทานะ
เออ เออใช่ใช่ไม่ใช่ตัวสี จ๊ะเอ๋หนูน้อยทำอะไรอยู่
เออว่ะคลาสดาบดีกว่า
ยังไม่เห็นแฮะแต่แต่ลองไป
ไม่ ไม่เห็นอะไร
ที่เราจะให้นายดูอะแต่ว่า
เฮ้ยเราเจอคนค้าของเถื่อนว่ะ
อะไร
เราเจอคนค้าของเถื่อน
เฮ้ยอยู่ไหน
อยู่ใกล้ๆบ้านเรา
ได้ยินแต่เสียงวัว
ในนี้เสียงบัวก็นั่นไงคนค้าของเถื่อน
อ๋ออยู่นั่น
ใกล้มืดแล้วแฮะ
โอ้
ของดีไหม
เอ่อก็ขึ้นอยู่กับว่าของดีหรือ
เฮ้ย
<laughs>
What the fuck
มันมีขายเอ่อฟองน้ำเอ้ยมันไปเข้าไปในถ้ำแล้วโอ้
เฮ้ยแล้วมันกินน้ำยาล่องหน
โอเคเราเราคงไม่ได้ซื้อของอะ
เฮ้ยแล้วดูมันดิ เฮ้ยตุ๊กแก
ตุ๊กแกเต็มเลย
ตุ๊กแกไอพี่เอ้ยโอ้โหตุ๊กแกอีกตัวนึง
โอ้มาแล้วว่าเราว่าเราเขือค่าโอ้ยเชี่ยอย่านะอ๋ออ๋อ
โอ้ ยกลับบ้านกลับบ้าน
ศพตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
part ต่อไปจะเป็นอะไรโปรดติดตาม บาย
잠깐 널 보내 그렇지 못한데.